สวัสดีครับ กลับมาพบกับมนุษย์เต็นท์กันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีพี่ หลายๆท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามา เกี่ยวกับรถพ่วงที่ผมใช้งานอยู่นี้นะครับ ก็ อยากจะรู้รายละเอียดเพื่อจะหามาใช้กันบ้าง ซึ่งก็อยากจะรู้งบประมาณว่า ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ล่ะ มีค่าใช้จ่ายอะไรอีกบ้างไหม ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อว่า จะได้แบ่งปันประสบการณ์ กับการทำรถพ่วง กับ พี่ๆทุกท่านนะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะตัดสินใจ หามาใช้งานกันอยู่ ช่วงนี้เหมาะมากครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนแล้ว การไปเที่ยวหน้าฝนหลายท่านอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หรือว่า มันจะ เหมาะกับการทำรถสักคันเพื่อไว้เที่ยวหน้าหนาวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ก็ รอคอยหน้าฝนเพื่อจะเที่ยวหน้าฝน แต่สำหรับผมนี่ก็ชอบเที่ยวหน้าฝนครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับว่า ต้องเตรียมเงินในกระเป๋า ไว้สักกี่บาท รายการแรกนะครับก็เป็นรถพ่วง แบบทหารญี่ปุ่นนะครับ ราคาที่ได้มาตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณ 55,000 บาทนะครับ แต่ก็ ที่เจอใน กลุ่มต่างๆที่พอจะมีขายอยู่ ก็ ราคาก็จะเริ่มต้นประมาณสัก 35,000 ถึง 50,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สภาพความสมบูรณ์ หรือว่า สภาพดีๆ พร้อมอุปกรณ์เลยก็ราคาเป็นแสนครับ รวมเต็นท์รวมรถ ถัดมาครับ rooftop เต็นท์หรือว่าเต็นท์บนหลังคานะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Everest นะครับ Asia Series ขนาด 1.4 เมตรนะครับ ราคา หน้าเว็บตอนนี้อยู่ที่ 29,950 บาทครับ ถัดมาครับ awning หรือว่ากันสาดนะครับ ขนาด2คูณ 2.5 เมตร ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับ ตอนที่ซื้อมาก็สัก 3 ปีแล้วล่ะ ถัดมาครับชุดโครงเหล็กที่ออกแบบแล้วก็สั่งทำนะครับ รองรับตัวโช้คแล้วก็รับเต็นท์ได้นะครับ โครงเหล็กรวมทำสีนะครับ อยู่ที่ 3,000 ตัวโช้คอีกประมาณ 1,200 บาท ถัดมาครับชุดกันชนพร้อมช่องชุดลากหัวบอลนะครับ แต่หัวบอลเดิมผมไม่ได้ใช้ ประมาณ 8,000 บาทครับ แล้วก็ถัดมาชุดลากพ่วงแบบสลักเสียบนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเพราะว่ารถตัวเทรลเลอร์มันเป็นแบบสลักเสียบนะครับ ตัวนี้ 1,300 บาท แล้วก็ตัวปรับระดับให้เทรลเลอร์ได้ขนานกับตัวรถลากนะครับ ซื้อมาจาก Lazada ตอนนั้นประมาณ 1,300 บาทครับ แล้วก็ถัดมาครับ เปลี่ยนยางใหม่ 2 เส้นนะครับ ก็เป็น 4,800 บาท ซื้อกระทะล้ออะไหล่ 1 ล้อนะครับ ประมาณ 1,500 ณ ตอนนั้นนะครับ มาทำสีใหม่ แล้วก็ถัดมาครับ ชุดไฟท้ายพร้อมสายไฟ อันนี้ก็คือมาเดินสายไฟเองนะครับ DIY เอง ค่างบประมาณอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทครับ รวมโคมไฟแล้วก็สายไฟ ถัดมาครับ จ้างช่าง เดินสายไฟเพื่อมาต่อกับตัวเทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้ปลั๊กรวมอุปกรณ์ต่อก็อยู่ที่ 1,500 บาทครับ ตัวลิ้นชัก built-in ค่าของบวกอุปกรณ์บวกค่าแรงช่างนะครับ อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท แล้วก็ถัดมาครับ ตัวล้อสำหรับลากรถพ่วงนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ประมาณ 1,200 บาทนะครับ และสุดท้ายครับ มีรถมีทุกอย่างแล้ว อย่าลืมจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียน เสียภาษีบวกพรบนะครับ ตอนนั้นที่ผมทำอยู่ที่ประมาณ 12,500 บาท ส่วนรายละเอียดไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ โดยรวมนะครับ งบประมาณที่ทำมาทั้งหมดก็ ประมาณ 140,000 กว่าบาทโดยประมาณนะครับ ก็ ไม่ได้ซื้อทีเดียวนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับฟังข้อมูลแล้ว ก็ หลักๆนะครับ แนะนำว่าก็แค่หารถพ่วง จดทะเบียนให้ถูกต้องก็สามารถแคมปิ้งได้แล้วครับ ส่วนเรื่องเต็นท์เรื่อง อุปกรณ์เดี๋ยวตามมาครับ สุดท้ายนะครับตามสัญญาที่ กล่าวไว้ในตอนแรกก็คือ เดี๋ยวจะพา ไปดูว่ากลุ่มไหนของ Facebook ที่พอจะมีรถพ่วง มาขาย หรือว่า เพจไหนทำรถพ่วงขายอยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ กลุ่มแรกนะครับ ชื่อว่า ชมรมคนรักจี๊ปซื้อขายนะครับ อันนี้ก็จะ มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ นานๆมาทีก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ถ้าจะเอาแบบรถพ่วงทหารนะครับ กลุ่มที่2นะครับ ชื่อว่า ซื้อขายรถจี๊ปทหารอะไหล่รถคลาสสิก 4x4 อันนี้ก็เช่นกันครับ นานๆก็จะมาที ราคา ก็แล้วแต่ สภาพสวยหรือว่าไม่สวยนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับ และสุดท้ายครับ เพจ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพี่เขา ทำ หลายอย่างนะครับ ทั้งรถพ่วงเทรลเลอร์ รถพ่วงลากเรือ หรือว่าชุด รับรถ มอไซค์ที่แขวนไว้ด้านหลังนะครับ สั่งทำได้ ลองดูครับ ถ้าถูกใจก็ ซื้อหากันมาใช้ อย่าลืมทักมาเป็นเพื่อนกันใน เพจมนุษย์เต็นท์นะครับ เอามาอวดกันหน่อย ก็สุดท้ายนี้ครับ ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ